สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมีชัยมีโชคสี่ห้าหกค่ะ วันนี้แอดจะมารีวิวหนังสือยอดมหาลอยนะคะ งวดประจำวันที่หนึ่งธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดค่ะ เด่นหน้าปกงวดนี้ค่ะศูนย์สองห้า หลังจากที่แอดไม่ได้นำเสนอมาหลายงวดเลยนะยอดมหาลอย แต่เห็นสีสันเขาสวยแอดบอกว่าชอบ เพราะว่าตัวหนังสือเขาไม่เยอะดี อ่า เว้นไปหลายงวดเหมือนกัน หลังจากที่หลุดติดติดกันมาสองงวดนะคะ อันนี้มาเริ่มเดือน งวดวันที่หนึ่งเดือนสิบสองหกเจ็ดเนาะ ศูนย์สองห้า รอชรอลุ้นว่างวดนี้เขาจะมาไหม หลุดบ่อยมาก ประมาณนี้เลยค่ะ ดูข้างในเริ่มกัน หน้านี้ เลิกดีเลขเด่นให้แปดนะคะ คู่เดียวแปดศูนย์เลยค่ะ สี่แปดศูนย์ง่ายมากเลย สองตัวตรงนี้ก็จะมี แปดศูนย์ แปดหนึ่ง แปดสอง แปดสาม แปดห้าค่ะ อีกหน้าหนึ่งป้ายดอยปุยค่ะ สวย คู่เงินสิบสองชุดค่ะ แคปได้แคปคู่เดียวหนึ่งสามนะคะ ชุดเดียวเจ็ดหนึ่งสามค่ะ ชุดแจ็คพอตเก้า สองเจ็ดเก้า แล้วก็เจ็ดเก้า สี่เก้า หกเก้าค่ะ ชุดพิเศษแจ็คพอตหกนะคะ สองหกค่ะ แคปได้แคปจ้า ตัวเลขกระเจาะกระเจ็ก อ่าไปหน้าหนึ่งอาจารย์ศักดิ์สิริค่ะหน้านี้ ชนเด่นหนึ่งสามหกรางวัลที่หนึ่งตัวเดียวหนึ่งนะคะ คู่เงินก็จะมีหนึ่งศูนย์ หนึ่งเจ็ด หนึ่งแปด หนึ่งเก้าค่ะ ท้ายสองตัวชูศูนย์สองห้า ตัวเดียวสองนะคะ สองสาม สองสี่ สองแปด สองเก้าค่ะ อ่าอีกหน้าหนึ่ง ยอดมหาลอยหน้านี้ค่ะ รางวัลที่หนึ่งเด่นศูนย์กับสองนะคะให้ศูนย์นะ อ่าศูนย์สี่ศูนย์เจ็ดศูนย์เก้าศูนย์ค่ะเบิ้ลศูนย์ศูนย์ด้วยอ่า ท้ายก็จะมีหนึ่งกับแปดให้หนึ่งนะคะศูนย์หนึ่งสองหนึ่งหกหนึ่งค่ะศูนย์แปดสองแปดหกแปดเบิ้ลกันหนึ่งหนึ่งนะจ๊ะ อ่าไปอีกหน้าหนึ่ง หน้านี้ ตัวเลขเยอะอยู่นะยอดมหาลอยก็ได้ ดับเบิลเด็ด เก่งหรือเฮงคูไซนะคะ วิธีการคิดการคำนวณค่ะงวดนี้ แคปไปคิดกันได้ค่ะเลขท้ายสองตัวล่างค่ะเด่นสองตัวก็จะมีสองหนึ่ง สองเจ็ด สองเก้าค่ะ อ่าตัวเน้น บุญถึง อีกหน้านึงหน้านี้ค่ะหน้าสุดท้ายแล้ว ยอดมหาลอยมีไม่กี่หน้าหรอก ด็อกเตอร์เชาให้เม็ดเดียวเจ็ดสองค่ะหนึ่งเจ็ดสอง สามเจ็ดสองค่ะ งวดนี้ อาจารย์ศรีประจักษ์สองค่ะคู่เดียวสองห้า หกสองห้าค่ะ อันนี้คำนวณสด รางวัลที่หนึ่งเด่นสิบหน่วยค่ะ อ่า ต่อไปจบครบหลังปกยอดมหาลอยงวดนี้ค่ะ จะมีสูตรให้คิดให้คำนวณ แคปไปคิดได้ค่ะ จบการบรรยายหนังสือยอดมหาลอยงวดนี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะคะ ขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านจงโชคดีมีชัยถูกหวยมีเงินใช้ วันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ